สวัสดีครับครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมกู้พี่ของการซื้อขายของ Shopee นะครับ
โอเคครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในการรีวิวนะครับ วันนี้ผมนำเจ้าเครื่องปริ้นนะครับ BROTHER รุ่น DCP-T ห้าหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ มารีวิวนำเสนอแก่เพื่อนๆครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสซื้อมาใช้ ในคลิปนี้ผมจะมาสาธิตในการเติมหมึกกันก่อนเลยครับ แกะมานะครับ เราก็เปิดขวดหมึกนะครับ มีซีลมาอย่างดีนะครับ จากของแท้นะครับ เปิดกล่องมันจะมีแถมให้อยู่แล้วนะครับ ยกเว้นใครไปซื้อตามอินเทอร์เน็ตเขาอาจจะเอาหมึกออก อันนี้ผมก็ไม่ทราบแต่เราซื้อจากศูนย์นะครับ เขาแถมมาให้นะครับ เปิดฝามาครับ มันก็จะมีซีลใส่พลาสติกนะครับ เราก็ดึงออกครับ หลังจากที่ดึงออกเสร็จนะครับ เราก็แค่ไปคว่ำตามรูสีตรงนั้นนะครับ เราเปิดด้านหน้ามาก่อนนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ เปิดล็อกดึงออกมาได้เลยนะครับ อ่า ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะแกะพลาสติกซีลออกให้หมดทุกสีก่อนนะครับ เพื่อจะให้ง่ายในการ เทน้ำหมึกลงไปนั่นเองครับ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าทำยังไงดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ก็นำเสนอเผื่อบางคนไม่รู้จริงๆนะครับ ดูกันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมเริ่มจากสีดำนะครับ เปิดจุกนะครับ แล้วก็คว่ำลงไปอย่างเมื่อกี้นะครับ ยกสูงไม่มีเปื้อนแน่นอนครับ บีบช่วยเพื่อให้ น้ำหมึกเต็มเร็วนั่นเองนะครับ โอเคครับ ระหว่างนี้ผมก็จะให้ดูนะครับตัวนี้เราเปิดเครื่องไว้เรียบร้อยนะครับ มันจะเตือนว่า กรุณาเติมหมึกนั่นเองนะครับ พอหลังจากเราเติมหมึกเสร็จทั้งสี่สีแล้วนะครับ เราเองจะต้องมากดลูกลูกศรที่เป็นลูกศรขึ้นชี้บนนะครับ เห็นไหมครับ ข้าง ตัวไฟกระพริบอะไรเอ่ยอยู่นะครับ สีเหลืองครับ แล้วก็ขวามืออีกนิดนึงปุ่มบนสุดนะครับ เป็นลูกศรขึ้น ถ้าเราเติมสี่หมึก สี่สี เราเติมเสร็จเราก็กดขึ้นสี่ครั้ง ถ้าวันใดวันหนึ่งหมึกหมดแค่สีเดียว เติมหนึ่งอัน เราก็กดขึ้นแค่หนึ่งครั้งนะครับ เป็นการยืนยันให้ระบบมันทวนนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำหมึกเสร็จแล้วนะครับ กดขึ้นสี่ครั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนั้น หลังจากนั้นนะครับ เครื่องจะทำการประมวลผลหรือคลีนหัวหมึกเองโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตามคู่มือเขาบอกไว้ว่า จะใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีนั่นเองครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะต้องทำอะไรต่อไหม ทำเสร็จแล้วทำยังไง ไม่ต้องเลยครับ เติมเสร็จ กดลูกศรขึ้นสี่ครั้งนะครับ สำหรับเติมกี่ขวดก็ใส่กดขึ้นเท่านั้นครั้งแหละครับ ว่าง่ายๆ แล้วก็รอมันประมวลผลประมาณเจ็ดนาที เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นั่นเองครับ อ่าเบื้องต้นก็ประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวยังไง ก็ไปดูในคลิปต่อไปมันจะยาวครับมันมีหลายฟังก์ชัน และผมแนะนำกันต่อๆไปครับ
ผมมั่นใจนะครับ ตัวนี้ผมใช้แล้วผมติดใจผมจึงนำเสนอแก่เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่กู้ ไอ ที หรือว่า KOOSUPER สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าสงสัยมีข้อสงสัยจะถามอะไรก็สอบถามกันมาที่แฟนเพจนี้เช่นเคยครับผม เช่นเดิมครับสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนช่องให้ผมมีทุนทรัพย์มาใช้ซื้อของรีวิวต่างๆนะครับ ก็สามารถ donate กันเข้ามาหรือว่าซื้อกาแฟเลี้ยงผมที่ใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอไปตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย